สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ รีบๆทำนะ <laughs> แต่ว่า เนื้อหายังอัดแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับ Elgato Facecam นะครับ MK2 นะครับ ด้านหน้ากล่องอาจจะไม่ได้เขียน MK2 ไว้ข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันมาแทนตัวเดิมเลยนะครับผม โดยที่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผ่านการส่งทางเครื่องบินมานะครับ ต่อสู้กับ บรรยากาศนู่นนี่นั่นมา มันก็เลยบุบนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองแกะกันเลยนะครับ กล่องใหม่เลย ว่าภายในมีอะไรบ้างและเดี๋ยวผมอธิบายสเปคด้านในนะครับผม ไปดูเลยครับ นี่นะครับก็ตัว Facecam MK2 นะครับ เป็น Premium Full HD Webcam นะครับผม Premium ยังไงดีกว่า Webcam ธรรมดายังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ในความละเอียด 1080 เหมือนกันนะ ไปลองดูนะครับ ด้านข้างเขาบอกอะไรบ้างนะครับ ก็คือ True HD 60 HDR นะครับ คุณภาพแบบ HDR เลย Low latency นะครับผม ใช้ Sony Starvis Sensor นะครับผม Anti Reflective Lens นะครับผม ป้องกันการสะท้อน แล้วก็ FOV นะครับ ตัว Angle เนี่ย ที่แบบสามารถเก็บภาพมุมกว้างได้ถึง 84 องศา นะครับผม ภายในกล่องมีอะไรบ้าง มี Facecam มีขาตั้งนะครับผม มีสาย แล้วก็คู่มือนะครับผม ด้านหลังก็บอกถึงหน้าตาของมันนะครับ ประมาณนี้ เราไปแกะกันเลยนะครับ นั่น <laughs> โอ้โห ชีวิต ให้ผมแกะแบบสวยๆ ออกรายการไม่ได้บ้างหรอ อ่ะ ปึ๊บ แกะออกมานะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ตัว Facecam เรา แล้วก็มีอะไรอีกไหม อ๋อ ปึ๊บ แกะให้ดูแบบ เรียวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้วิธีปิดหน้ากล้องนะครับ ไม่ต้องมาสวมแบบรุ่นก่อนละ ก็คือลากออกจากด้านหน้าได้เลย แบบนี้ ปิดกล้อง เปิดกล้องนะครับ สะดวกนะครับ สะดวกขึ้น คือผ่านการคิดมาแล้วนะครับ ว่าทำวิธีนี้จะทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับ USB-C 5 โวลต์ 0.9 แอมป์นะครับ แล้วก็ตัวขาตั้งนะครับ อันนี้เราไปเกาะที่หน้าจอคอมอะไรประมาณนั้น หรือว่าจะเอาไปตั้งให้มันแบบ นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ adjust ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะไปติดกับพวก mounting ต่างๆ ก็สามารถปลดตรงนี้ได้นะครับ ก็มาขันปลดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่กลับเข้าไป โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตัวสายที่ให้มาก็จะเป็นสาย USB อะไรเอ่ย USB 3.0 5 กิกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type A นะครับผม เดี๋ยวไปลองคุณภาพกล้องกันเลยดีกว่า วัดกับเว็บแคมที่ได้มากับโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เช่นเคยนะครับ เราก็สามารถใช้งานตัว Facecam MK2 ได้แบบ plug and play นะครับ แต่ว่าจะดีกว่าถ้าเราเข้ามาโหลดโปรแกรมที่ใช้งานร่วมกันด้วยนะครับ ก็คือตัว Camera Hub นะครับ นี่เข้ามาที่เว็บ Elgato นะครับ ก็กดโหลดตรงนี้ ส่วนใครที่ใช้ Mac ก็มากดตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Mac ให้ แล้วถ้าเป็น Windows ก็มาโหลดตรงนี้นะครับ ปึ๊บโหลดมาแล้ว โป๊ะเช็ค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับว่าการใช้กล้องนะครับจากเว็บแคมนะครับเป็นตัวซ้ายนี้กับกล้องที่มาจาก Elgato Facecam MK2 นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม อันนี้คือตัวภาพที่เราได้จริงๆจากตัวเว็บแคมนะครับหน้าตาเราก็จะประมาณนี้นะครับแสงสีอะไร control ไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ในส่วนของตัวเว็บแคม MK2 เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวจะสอนในด้านโปรแกรมก่อนนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยเราสามารถมานั่งปรับซูมได้นะครับว่าจะเอาหน้าเราประมาณไหน หรือว่าจังหวะที่เราซูมแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะโยกย้ายในส่วนของตัวจุดที่เราจะเอาไปขึ้นนะครับใน OBS เป็นอย่างไรนะครับผม แต่สังเกตเห็นได้ว่า ผมเป็นคนผมหยิกนะครับแต่พอเราซูมเข้าไปเนี่ย คุณภาพของการซูมอ่ะ 1080อ่ะจะเห็นว่าเห็นเป็นเส้นผมเลยของผมอ่ะชัดเจนมากเลยนะครับนี่คือคุณภาพที่แตกต่างนะครับของ Elgato นะครับ Facecam นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มา control เรื่องแสงสีนะครับพวก contrast นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันถูกปรับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แล้วตอนนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันกระพริบอยู่มีแสงไฟนีออนกระพริบเราก็มากดตรง processing นะครับ ปรับ anti flicker นะครับตัวนี้ก็จะหายกระพริบได้หรือว่าจะปรับในส่วนของ noise reduction นะครับอยากแบบไม่อยากให้ noise มันแบบขึ้นเยอะเป็นเม็ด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 เราก็มาปรับเป็น high เป็น low นะครับสำหรับพื้นที่แสงน้อยนะครับหรือว่าตัว exposure นะครับเรื่องการปรับของ shutter speed นะครับเราก็มานั่งปรับ shutter speed ได้ว่าเราจะเอาหน้าตาเราเป็นแบบไหน ปรับ ISO นะครับผมหรือว่าปรับในส่วนของตัว Dynamic Range ภาพแสงสีของเราให้มันเป็นแบบที่เราต้องการนะครับ หรือว่ากลับไปที่ Auto ประมาณนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมไปให้ดูคุณภาพของภาพจริงๆในโปรแกรมนี้กันเดี๋ยวผมเอาคลิปวิดีโอจากในนี้ขึ้นมาให้ดู แต่ว่าอันนี้ให้ดูก่อนว่ามันสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับผม ในส่วนของตัว Effects เนี่ยมันจะต้องมีการ์ดจอ NVIDIA ภายในก่อน เดี๋ยวผมเอาไปทำที่คอมใหญ่และให้ดูกัน อันนี้ก็มาให้ดูว่าชีวิตมันง่ายขนาดไหนที่เรามานั่งปรับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เลยโดยที่ไม่ต้องลงมือลงแรงให้เหนื่อย เดี๋ยวไปลองดูกับ OBS ให้ก่อนนะครับว่ามันดียังไง ถ้าสมมติว่าเรามีโปรแกรมชื่อว่า Camera Hub หรือว่าสินค้า Elgato เนี่ยมันช่วยเราทำงานได้ง่ายขึ้นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค เรากลับมาดูกันนะครับ สมมติว่าเรากำลังประชุมอยู่นะครับกำลังไลฟ์อยู่นะครับใน OBS หรืออะไรก็ตามนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราใช้กล้องธรรมดาทั่วไปแบรนด์ทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถ control อะไรได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ในส่วนของตัว Elgato Facecam นะครับ มันดีกว่ายังไง เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะไม่โชว์โทรศัพท์นี้ ผมอยากให้โทรศัพท์นี้หายไปใช่ไหมฮะ ผมก็สามารถเลือกซีนที่ผมจะพูดได้ โดยที่โยกไปจนไม่เห็นโทรศัพท์ของผม เห็นไหมฮะ หรือว่าระหว่างนั้นนะระหว่างที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยเราอยากจะเพิ่มเพื่อนร่วมเข้ามาก็สามารถขยายได้เลย โดยที่ซอสของเราเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งปรับ adjust อะไรในนี้เลย แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็น ตัวอื่นนะครับ รุ่นอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งกดดูว่าตัวนี้ เราจะมาปรับพิกเซลมันยังไงมา edit มันยังไงใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นของ Elgato เราสามารถ control ได้ในแอปของเราเลยนะครับ Contrast นะครับ หน้ามืดหน้าขาว หน้าดำ Saturation นะครับ หน้าสดใส หน้าอิ่มแสง หน้าแห้ง หน้าจืด Sharpness นะครับ ความคมนะฮะ อย่างนี้ยิ่งเห็นเป็นเส้นๆเลยนะฮะ หรือว่าไม่ต้องคมอะไรมากขอนวลๆละกันนะครับ ก็อยู่ที่เราปรับนะครับ ผมว่าเราอยากได้คุณภาพภาพแบบไหนนะครับ หน้าสว่างเชียวนะครับ ก็จะ auto สักก็จบให้เขาคิดให้นะครับ White balance อยากให้หน้าเหลือง อยากให้หน้าฟ้านะครับ ก็นั่งปรับได้ อันนี้ก็คือฟีเจอร์เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูคุณภาพภาพจริงๆแล้วกัน ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างกล้องที่มาจากเว็บแคมนะครับ แล้วก็กล้องที่มาจาก Facecam MK2 นะครับผม ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง อันนี้ภาพที่เห็นอยู่ ถ้าหลาย ๆ ท่านคิดว่า เออ ฉันใช้เว็บแคมธรรมดาก็ได้ ฉันไม่ได้แคร์ ไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าหน้าฉันจะเป็นยังไง จะต้องปรับแสงปรับอะไรไหม แค่มีหน้าออกไปก็พอ อันนั้นจบนะครับผม จบไม่มีเล้าหรือกันนะครับผม แต่ถ้าสมมติท่านที่ ต้องการทำให้หน้าตัวเองดูเป็น professional มากขึ้น ต้องการ control แสง ต้องการจัดหน้าจัดทางอะไร ก็ลองดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่มาจากกล้อง Facecam MK2 นะครับผม จะสังเกตว่าความลื่นไหลเนี่ยมันลื่นไหลกว่านะครับ แล้วก็แสงสีที่มันได้เนี่ยมันจะเป็นการปรับ ให้ดูแบบสมจริงมากขึ้น ไอ้นั้นก็คือหน้าฟ้าไปเลย อันนี้ก็คือหน้าที่แบบดูเหลืองดูแบบเขาเรียกอะไร ดูเป็นสีผิวของมนุษย์อะนะ อันนี้เราวัดกันที่คุณภาพแสงที่มันโอเคมากเลยนะครับ แสงเพียงพอ มากๆนะครับผม แล้วมาดูกันว่าหน้าผมอะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัว HD แบบเขาเรียกแบบพรีเมียมนะฮะ มันพรีเมียมยังไงนะครับ มาดูผมเส้นผมผมกัน ว่าตอนนี้ คุณเห็นเส้นผมผมเป็นประมาณไหนนะครับ ชัดพอไหม แล้วก็เราสามารถมา move จุดที่เราจะ พูดคุยกันได้นะครับ แม่ หน้าตบจังเลย เห็นหน้าตัวเอง หน้าตบจังวะ โอเค ถ้ากลับไปเป็น เว็บแคมธรรมดาเนาะเราคุยกันเว็บแคมเพื่อนสวัสดี 1 2 3 4 สวัสดีครับ ผม เป็นเซลล์ครับ ผมมาขายของครับผม Amway Workpoint นู่นนี่นั่น กูก้า จูก้า กูต้า ทีโอน อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าลองนึกภาพดู ถ้าหน้าเราเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ สมมติอันนี้เป็นไมโครโฟนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับMission to the Moon วันนี้นะครับ เราจะมา คือถ้าสมมติเราขายหน้าเราเข้าใจไหม เราขายความแบบดูดี ความเป็น professional นะ เราสามารถทำอะไรกับมันได้เยอะเลย สมมติว่า วันนี้ผมอยากจะได้คอนเทนต์แบบเศร้าเลย เพื่อนเราคุณจี๊บนะครับ ได้จากเราไปแล้ววันนี้ ไม่อยู่แล้วนะครับ น่าสงสารมาก <laughs> ผมว่ายังไม่ตายครับ อะไรอย่างนี้ เรานั่งปรับ contrast ได้ว่าเราจะเอา contrast แบบไหนนะ จะเอาเข้มไปเลยแบบ โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็มานั่งปรับได้นะครับ หรือว่าจะเอาแบบ auto ทั้งหมดเลยก็ได้นะ expose เห็นไหม เราสังเกตเห็นว่ามีจังหวะไฟปุ๊บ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  ถ้าเรากดชัตเตอร์เปรียบ shutter speed ให้มันถูกต้อง correct มันก็จะจัดหน้าเรากลับมาปกติ นะครับ เดี๋ยวไปดู dynamic range ถ้าเราเอา dynamic range คุณภาพแสงสีเสียงที่มันแบบ สีที่มันแบบมากขึ้นนะครับ high dynamic range หรือว่าเอาแบบ standard ก็จะเห็นถึงความต่าง เราก็เลือกเอาว่าเราชอบ แบบไหนนะครับ white balance สมมติว่า ผมว่าผมน่าจะเหลืองกว่านี้ได้อีก ก็ไปเหลืองเลย หรือว่าจะปรับ auto แล้วก็ให้ ในตัวเซนเซอร์ของ Sony ของเรามันวัดเอง เห็นไหม ดูดีกว่าตั้งเยอะ หรือว่าเมื่อกี้เห็นไฟกระพริบ นะครับ เห็นไหมไฟกระพริบหน้าผมปั๊บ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  เพราะว่าตัวเฮิร์ตมันไม่ถูก correct ไม่ได้ปรับเฮิร์ตให้มันเท่ากัน เรากดแค่ปุ่มเดียว correct ให้หน่อยครับ หน้าผมเนียนเลยจบเลย เนี่ยแหละครับคือความสามารถของแอปพลิเคชันที่ Elgato มีให้นะครับ แล้วก็ความสามารถของตัวกล้องที่สามารถให้คุณภาพภาพได้มันดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ JEEPTECH ก็ขอลาไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีที่ส่ง Facecam MK2 มาให้ผมรีวิวนะครับผมจะมีกำลังใจทำมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ